ครับผมหมอทำไมทำไมถึงเปลี่ยนอาชีพจากหมอเพื่อที่จะมาเป็นผู้แทนของประชาชนนะครับ
จริงๆยังอย่าใช้คำว่าเปลี่ยนดีกว่าครับเพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยก็คือผมก็คงยังทำต่อเนื่องเนาะแต่ว่าณวันนี้ผมได้โอกาสมามาอยู่ตรงนี้นะครับได้มาเป็นผู้สมัครเพื่อเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชน จากเดิมเนี่ยที่ผมต้องดูแลคนไข้เนาะอยู่ในโรงพยาบาล ก็เปลี่ยนบทบาทมาเป็นลงพื้นที่เพื่อฟังเสียงฟังปัญหาจากพ่อแม่พี่น้อง ในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นเพื่อได้มาเป็นตัวแทนเพื่อมาเป็น ผู้มาทำงานแทนพี่น้องประชาชน ก็แค่เปลี่ยนบทบาทจากณวันนั้นเราใส่เสื้อกาวเป็นวันนี้เรามาใส่เสื้อพรรคมาทำงานแทนพี่น้องประชาชนเช่นเดิมเหมือนกันครับ
ก็คือบทบาทเราก็คิดว่าไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิม
สุดท้ายผมก็ยังอุทิศทั้งตัวตนแล้วก็เวลาแล้วก็ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับผม
ครับแล้วทำไมถึงเลือกพรรคประชาธิปัตย์เราเห็นอะไรในประชาธิปัตย์
คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่อยู่คู่ประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าพรรคที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยมันก็คือมันก็คือประชาธิปไตยครับแล้วก็ตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันสถาบันการเมืองสถาบันหนึ่งละครับแล้วก็จะอยู่คู่กับคนไทยไป ไปอีกตลอดเลยนะก็เป็นสถาบันการเมืองที่อยู่มานานนะครับก็คิดว่าไม่ใช่สถาบันไม่ใช่พรรคการเมืองที่มาแล้วก็จากไปเพราะฉะนั้นอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยชัดเจนนะครับผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อจะเดินต่อไปข้างหน้าครับ
ครับผม
เลือกเลยหมอพลวิทย์เบอร์สามพรรคประชาธิปัตย์พึ่งพาได้ เลือกเลยหมอพลวิทย์เบอร์สามรับใช้ประชาชนคนทุกภาค เลือกเลยหมอพลวิทย์เป็นสสเขตตลิ่งชันทวีวัฒนา เลือกเลยหมอพลวิทย์เลือกเลยเลือกเลยหมอพลวิทย์เลือกเลยหมอพลวิทย์